สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วม อนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ แม่ มามาเร็ว ลงตามมาแล้ว
เออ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  จำมัมมานี่
มาเลย
แม่ อี
เรียนตับ
มานี่
เรียนตับเพาะเพาะเพาะ มามัน มานะ
ตัดบุญตาก่อนเร็ว
อันนี้ นี่ นี่ เออ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย กรอบ
ลูกบอลกินนะลูกบอลแล้วเอ๊ะบุ๋ย
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายิ อิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังพลังโอ้ยอะไรติดปาก ออนออนติดปากเลย
ไม่เอาลูกมาไม่เด็ดนะ ไม่เด็ดดอกไม้นะไม่เด็ดดอกไม้นะ โอ้โหเดินลองลง
เอ็งไม่กินเหรอ
หมดนะหมด
ปู
บรรยากาศ
ที่ไหน
ใส่บาตรยามเช้านี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
<laughs> รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว
รถรถ
โอ้เสียงรถมาแล้ว สำหรับเช้านี้พี่น้องได้ดูได้ชมมาร่วม โมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับสวัสดีครับตัวเล็ก
เออเออมือมันยอม